สวัสดีครับนี่ครับเฟส 20 ด้านหลังผมเอ้ยเฟส 22 ครับด้านหลังผมครับที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ clearing นะครับเป็นที่เพียวๆณปัจจุบันเลยนะครับก็ลองดูนะครับลอง นะครับ เป็นที่ดินยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับก็ ยังณตอนนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาดูเนี่ยยังเดินทางเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยครับ ฝนตกแล้วก็ทำให้ทางเข้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เละนะครับดินเละอยู่นะครับยังเดินทางเข้ามาไม่ได้นะครับก็ผมก็เก็บเป็นรูปภาพมาฝาก เป็นคลิปมาฝากแต่ก็เดินเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันรกเหลือเกิน นะฮะแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีเครื่องมือป้องกันอะไรมาด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่า มีอะไรอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่เข้าไปแล้วกันนะครับก็จะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเป็นรูปแปลงที่ดินนะครับแล้วก็ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ครับตรงนี้ก็จะให้ดูว่าทางเข้าจากเฟส 21 ตรงด้านนู้นนะครับวิ่งเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็น แนวทำถนนนะครับถนนสาธารณะนะครับเข้ามาในแปลง เฟส 22 นะครับด้านนู้นนะครับนู่น ด้านนู้นนะครับตรงนี้เป็นกองขยะ ที่เห็นเป็น ร่มกลางอยู่ตรงกลางนั่นคือกลางแปลงของเฟส 22 นะครับ ครับผม ครับ ครับ ที่จะให้ดูว่าตอนนี้ยัง clearing ตรงนี้เป็นแนวถนนนะครับที่มีต้นไม้อยู่เลยนะครับตรงนู้นเราจะเห็นเป็นทิวเขาเล็กๆอยู่นะครับแต่ว่าต้นไม้มันบังต้นไม้ค่อนข้างสูงนะครับที่เห็นตรงนู้นนั่นคือ เฟส 21 นะครับเฟส 21 นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ครับผม เข้าที่ดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ยาวเป็นจุดนู่นนะครับ ดูได้จากแปลนนะครับแปลงไหนว่างแปลงไหนไม่ว่างนะครับก็เริ่ม บางลูกค้าบางท่านนะครับเริ่มก็มาจับจองกันแล้วนะครับเพราะว่าด้วยความเชื่อใจเรานะครับเชื่อใจเราก็ทำกันมาแปลงนี้เฟสนี้เฟสที่ 22 นะครับก็จำนวนเฟสก็การันตีได้แล้วว่าคุณภาพเราขายจริงแน่นอนนะครับ ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยครับผม ก็ผมมี รูปภาพ 360 องศาช่วยไปให้ด้วยนะครับครับก็ดู โดยรอบนะครับ ครับผม รูปที่ดินนะครับของเฟส 22 นะครับเฟส 22 ที่ผมแจ้งไว้นะครับต้นคลิปก็ เนื่องจากว่าตอนนี้เรากำลังทำการ clearing อยู่นะครับการ clearing อยู่แต่ว่าก็ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงคือ ไม่มีปิดบังกันแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้กำลัง clearing กันอยู่นะครับ ก็ด้านนู้นก็จะเป็นทิวต้นไม้นะครับ เห็น ต้นไม้แบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็นแนวธรรมชาติเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ เฟส 22 นะครับ ก็ เนื่องจากว่ายังทำการ clearing ยังไม่เสร็จนะครับ ฉะนั้นเวลาจะเข้าแปลงก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะตอนนี้นะครับ ก็ผม ถ่ายรูปแบบนี้มาให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเป็น 360 องศาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวถนนนะครับ จากต้นไม้มาเห็นธงปลิวๆมาถึงธงสีชมพูนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวถนนสาธารณะวิ่งเข้ามาที่ ที่ดินนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะทำการ clearing ทั้งหมดนะครับ ต้นไม้ที่ขวางถนนอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะ ก็เห็นภาพคร่าวๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมถ่ายเป็นรูป 360 องศาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม นะครับ อันนี้ทางเข้าครับ ตอนนี้ยังเป็นกองไม้อยู่เลยครับ นู่นรถจอดอยู่นู่นครับ ทางเข้ามานะครับ นี่ ยังมีกองไม้ยังไม่จบไม่สิ้นครับ ตอนนี้พอดีว่าฝนตกด้วยนะครับ ก็ยังจุดไฟไม่ได้ ยังเอารถเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าดินมันเละมากตอนนี้นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเรา clearing ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ จากรูปแปลงตรงนี้ลูกค้าก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าเป็นแบบไหน นะครับ ก็ ถือว่าเป็นที่ดินที่ราคาไม่แพงนะครับ จับต้องได้กันจริงนะครับ พัฒนาในอนาคตได้นะครับ ตอนนี้รูปแปลงที่ดินอาจจะดูว่าเป็นเกษตรกรรม 100% นะครับ แต่อนาคตเมื่อมี คนเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็มีการพัฒนาเข้ามาแน่นอน นะครับ ครับผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปฝากอีกทีหนึ่งครับ